สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ วันนี้จะมีรุ่นรูปปั๊มเหมือนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปีศูนย์สาม หรือเรียกว่ารุ่นบรรจุอัฐินะครับ ก็คือมี การ บรรจุอัฐิของหลวงปู่ไว้ใต้ฐานนะครับ อันนี้จะมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ข้างหลังนะครับ ต่อคำว่ากิ่งแก้วชัดๆเต็มๆเลยนะครับ ข้างหลังสวยมากนะฮะ อันนี้ให้ดูข้างหน้านะครับ จมูกอาจจะโดนมานิดๆนะครับ แต่แตะมานิดหน่อย สภาพนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ ราคาเล่นอยู่ ไม่มีไม่รวมทองก็หมื่นปลายๆแล้วนะครับ สวยๆแชมป์ๆนี่สองสามหมื่นแน่นอนนะฮะ อันนี้คำว่าพระครูกรุณาวิหารีก็ยังชัดๆอยู่นะครับ อันนี้ สภาพสวยๆเนี่ยอันนี้ถือว่าเกือบสวยมากเลยฮะ แต่จมูกโดนไปหน่อยหนึ่ง องค์นี้รับประกันแท้นะครับ